สะปะริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวาจะ อิมินาทุสเสนะ กฐินัง อัฏฐารตุ อัมหาตัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ